คนบ้าอินฟินิตี้ มาแล้วจ้า
Yeah, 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 yeah.
คำเตือนเด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า1 เดือนควรงอแงต่อไปนะจ๊ะและกินนมเยอะๆร่างกายจะได้แข็งแรง บาย
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องคนบ้า Infinity นะครับ วันนี้ก็ผมจะ มาเล่นเกม Ninja Return Ultimate Skill นะครับ ก็ เป็นเกมนารุโตะนั่นแหละในมือถือนะครับ ก็ขอประทานอภัยกับ intro ด้วยนะครับ ผมลืม save แล้วก็ intro หายด้วยนะครับ ข่าวดีก็ผมจะลงคลิปวันจันทร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยนะครับ ก็ ติดตามกันได้นะ มาเรามาเล่นกันเลยครับ อันนี้แหละ เลือกตัวเหมือนเดิม เฮ้ย แล้วก็ซาสึเกะ แล้วก็เอาตัวไหนดีอ่ะ นี้ไว้ก่อนนะครับ ตัวช่วยก็จิระยะ เอาคาชิ ซาสึเกะแล้วก็นารุโตะนะครับเรียงเลย เฮ้ยทำไมเร็วจังอะ ตั้งตัวก่อนดีเฮ้ย เฮ้ย ตั้งตัวก่อนดีตั้งตัวก่อนดี คอมโบไป ตูม เป็นไง ชิวๆอ่ะครับ ปึ๊บเฮ้ย คาชิ ใจเย็น ใจเย็นลูกว่า จิระยะ ก็ชิวๆอ่ะครับท่านผู้ชม ไม่มีอะไรมากนะ แป๊บหนึ่งนะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับโอ้โหโดนซ้อมสนักเลย นี่แน่ บีดล้อบีดล้อ คือถ้าไม่ตายนะเป็นไงอย่าพึ่งอย่าพึ่ง บีดอย่าพึ่งดิ ถ้าไม่ตายคามุย จิระยะ เฮ้ยไม่โดนเฉย เอาไหมเฮ้ย เฮ้ยอ๋อลืมมันจับนี่นะ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ ก็ ง่ายๆท่านผู้ช ไม่ไหวไม่ไหว ปิ้ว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  อ้าว อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ย มาดิก็มาดิครับ ก็มาดี คามุย ปึ๊บปึ๊บตายไปซะ ก็ง่ายๆอ่ะครับ ต่อไป ถึงคิวซาสึเกะบ้างนะครับ ซาสึเกะ นารุโตะ มาแล้ว ผมจะโชว์ combo ที่แรงที่สุดของซาสึเกะให้ดูนะครับมาแล้วมาแล้ว combo ไป ปึ๊บก็ไม่แรง ก็แทงรัวๆเลยนะครับ ที่สุดท้ายใช้ Ultimate โอ้ยไม่ได้สักที ปิดฉากด้วยซิซาโนโอะยิงธนูใส่หน้าเลย เลือดก็ไม่ลดนะครับได้ perfect ไป โอ้โห ง่ายๆตัวนี้ ง่ายๆหลบ combo เราได้เฉยเฮ้ย แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วอีหนู combo ไม่ติดนะครับ เสร็จแล้วทีเนี้ย เสร็จแน่ทีระยะ เฮ้ย จับได้ไง ซูซาโนโอะยิงธนูไปอ้าวไม่ใช่ดาบนี่นะ อะไรของเราเนี่ย ก็ เก๊กหล่อได้นะซาสึเกะ เฮ้ยชี้หน้าแบบนี้อยากมีเรื่องเหรอ อยากมีเรื่องเหรอเบียด เลือดลด อันติก็ไม่โดนไป อันติก็ไม่โดนไปซูซาโนโอะ เอาเทวีสุริยะเฉย ก็ ง่ายอีกแล้วอ่ะครับ ไม่มีอะไรจะง่ายไปกว่านี้แหละ ต่อไป นารุโตะ คลิปนี้ก็อาจจะสั้นนิดนึงนะครับ นารุโตะก็มีคอมโบด้วย แต่ ใช้ไม่ติดสักที นี่ไง ไม่ติดแล้ว เฮ้ย จะขี้โกงไปไหน ปิ้ว นี่ไงติดแล้วครับ คอมโบ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ เอาพีทจะใช้อันนี้ นี่ไง นี่ไง คอมโบ นี่ตั้งหากตูม แปลงร่างก่อนนะครับ แปลงร่างน่าจะมีคอมโบอันนึงนะ ผมไม่ทำละ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้ ไม่ใช่ ไม่เป็นไร เอาใหม่ครับ เอาใหม่ โห เก้าหาง แต่เก้าหางยังไม่ยอมรับ นี่ไงครับ คอมโบมา ต่อดี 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 ดูท่าไม้ตายนะครับ โอ้โห เกิน เกินไป ตัวสุดท้ายแล้ว มาดิ เจอคอมโบหน่อยเป็นไง เฮ้ย บล็อกได้เฉย ไปดีครับ มันบล็อกได้แล้วอ่ะ ไม่โดนอีกแล้ว เอาฝีมือก็ตามจังเนาะ อีกแล้ว โอ้ เอาที่มือสบายใจเถอะ โอ้โห แลกกันเลยนะครับ ผมขอชาร์จแป๊บนึง นี่มาแล้ว อันตีที่แรงที่สุด เฮ้ย ไม่โดนได้ไง ตาย รอดเฉย ว้าว ก็จบแล้วนะครับ แป๊บนึง ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย